เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยวันนี้เราก็จะมารีวิว Super Saiyan โฟร์ Gogeta Int นะครับผมตัวละคร Dokkan Festival นะครับผมที่เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งอันสุดยอดมากอีกหนึ่งตัวของเกมนะครับผมก็เรียกได้ว่าอาจจะติด หนึ่ง ใน สาม หรือ หนึ่ง ใน ห้า ที ยู อาร์ ที่ดีที่สุดของเกมนะครับผมจากการจัดอันดับในหลายๆสำนักนะครับแต่ก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะดีมากแค่ไหนและจะเก่งกาจยังไงนะครับผมมาไล่กันดูจากความสามารถของ Lead Skill ก่อนนะครับเป็นผู้นำในประเภท Giant Ape Power คีบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ Shadow Dragon Saga คีบวกสามทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของ Giant Ape Power ก็เป็น Lead Skill ที่เข้ามาตั้งแต่ Collab Super Dragon Ball Hero นานแล้วนะครับผมแต่ว่าทางฝั่ง Global ก็เพิ่งจะได้รับหัวหน้าทีมนะครับ lead ทีมตัวจริงมาสดๆร้อนๆกันนี่เองนะครับผมก็ยังเป็นทีมที่เรียกได้ว่ายังขาดตัวที่มาเสริมจุดแข็งได้เยอะนะครับแล้วก็ทีม Giant Ape เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เปิดตู้ Super Dragon Ball Hero มาแล้วเนี่ยก็อาจจะจัดทีมดีๆไม่ได้เลยนะครับผมก็ยังเป็นทีมที่มี pool จำกัดนะครับแต่มี potential ที่จะเป็นทีมที่โคตรโหดได้มากมายเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเก่งเหลือเกินทีเดียวนะครับผมส่วนในส่วนของ Shadow Dragon Saga นะครับก็น่าเสียดายทีเดียวนะที่ว่านำเท่ากันกับ Omega Shenron นะฮะควรจะนำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอย่างแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้ไหมแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าเกมอาจจะกักเอาไว้ให้กับ โกซีเบซีรวมร่างกันนะครับผมก็จะเป็น แอล อาร์ Dokkan Festival ทีหลังในธีมเฉลิมฉลองอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เยอะมากทีเดียวนะในส่วนนี้ก็เลยกักพลังไว้นิดนึง ถ้าไม้ตายนะครับ Big Bang Kamehameha นะครับผมเป็นการเพิ่ม Attack Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบ Greatly นะครับหนึ่ง turn แล้วก็ตีแบบ Immense นั่นเองนะครับผมส่วน Passive Skill มีตั้งต้นให้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีคีสี่กับ Attack Defense บวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับการการันตีตีเข้าทุกสีไปถึง แปด turn ตั้งแต่เริ่มต้นของเกมนั่นเองนะครับซึ่งก็แค่ตรงนี้ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้าแห่งเกมระยะสั้นแค่ไหนนะครับผมโคตรเก่งเลยใน แปด turn ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับเกมที่อยู่ในระดับ Extreme Super Battle Road ก็ครอบคลุมอยู่นะครับ อี ซี เอ ได้หมด แต่หลังจากนั้นนะครับ turn ที่ เก้า เป็นต้นไปก็จะเหลือเพียงแค่โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตีเข้าทุกสีเท่านั้นนะครับ ส่วนก้อนที่เหลือทั้งหมดข้างบนนะครับทั้งคีบวกสี่ Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหายไปนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังมีการเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันจากในส่วนของท่าไม้ตายอีกเช่นกันนะครับ ก็ยังทำให้เจ้าตัวนี้ยังพอเดือดได้ในเกมระยะยาวพร้อมกับนะครับผมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเคาน์เตอร์ท่าไม้ตายศัตรูกับพลังโจมตีเข้าทุกสีที่รุนแรงมากนะครับ ถ้าอยู่ใน แปด turn แรกนะครับผมซึ่งก็ดีแต่ จะดีกว่านี้ไหมถ้าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไหนๆก็ทับทางตัวเก่าไปแล้วนะครับตรงนี้ผมก็ขัดใจนิดนึงนะมันควรจะแบบเอาให้มันดีกว่าเยอะๆไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้มันจะ broken มากๆพอไหนๆก็หลังจาก turn ที่ เก้า ก็มีพลังลดถึงขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะให้เคาน์เตอร์ดีๆไปเลยมากกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะขัดใจในระดับหนึ่งพอสมควรเลยส่วนของนะครับผมถ้า Active Skill นะครับ plus Energy Emission นะครับผมใช้ได้หลังจากตัวละครนี้รับการโจมตีไปแล้ว สี่ ครั้งในการต่อสู้นะครับผมก็จะทำให้เพิ่มพลังโจมตีป้องกันอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และศัตรูก็จะโดน debuff นะครับลดพลังโจมตีป้องกันไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เช่นกันซึ่งถ้าเป็นในเกมสั้นระดับ Super Battle Road ก็ถือว่าใช้ได้ง่ายนะครับอาจจะได้ใช้ใน turn สาม หรือ turn ห้านะครับ turn สามก็เป็นไปได้พอสมควรก็เอาเขาไปยืนรับการโจมตีเยอะๆไปเลยแล้วกันนะครับก็จะช่วยให้ใช้ Active Skill ได้ง่ายและเร็วขึ้นแล้วก็โหดมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Active Skill นะโดยรวมแล้วนะครับก็เหมือนกับ แอล อาร์ จี Ren ที่เพิ่งออกไปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดมากนะครับเก่งมากๆทีเดียวนะฮะก็ แอล อาร์ จี Ren มันโหดแค่ไหนเจ้านี่มันก็ย่อส่วนลงมาคล้ายๆกันนะฮะก็คือโคตรเก่งนั่นเองนะครับผมในส่วนของการอัพกระดานนะครับตอนนี้ผม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลือกให้ตีเบิ้ลไปสุดทางเลยแล้วกันนะครับผมใครจะยัด equip เบิ้ลอะไรก็ยัดยัดไปเลยให้เต็มที่เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับว่าตีเข้าทุกสีแต่ดันเป็นสีม่วงมันก็เลยมี attribute บวก ถ้าตีเบิ้ลให้แค่ สิบห้า เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าได้รับเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบเจ็ด ก็อาจจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นตัวที่โคตรเดือดสุดๆไปเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ Link Skill ผมฟาร์มมาในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าระดับที่ดีเลยทีเดียวมีลิงก์เก้าแล้วแต่ก็ยังไม่มีลิงก์สิบแต่ว่าส่วนเรื่อง Link Skill เนี่ยผมก็ติดๆนิดนึง เรื่อง Jogging Speed กับ จี ที นะครับอยากให้มี Saiyan Roll ด้วยนะครับก็น่าเสียดายที่ไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรส่วนทีมทั้ง ห้า ทีมนี้คือทีมที่เขาเล่นได้แบบสบายใจเฉิบทุกทีมนะครับ Shadow Dragon Saga ก็เรียกได้ว่าไม่มีใครที่จะมาเก่งกว่าเขาแล้วแน่นอนนะครับผมในตอนนี้นะทั้งโกสี่เบสี่สี่ปีนี่ก็สู้เขาไม่ได้นะครับคาเมเมห้าก็เรียกได้ว่ามีที่สำหรับเขาสบายๆนะครับสบายๆอยู่แล้วเพราะพูตัวละครทีมนี้เยอะส่วนคู่ของทีมเขานะครับผมที่เป็นจับคู่ลิงก์กันได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นห้าปีนะครับผมโกจิต้านั่นเองนะครับผมเมื่อแปลงเป็นร่างบลูแล้วนะอืมก็คงน่าจะดีน่าจะเป็นคู่ลิงก์ที่ดีที่สุดนะครับผมสำหรับโกจิต้าสี่ตัวนี้นะก็เรียกได้ว่าโกจิต้าคู่กับโกจิต้านั่นเองนะครับผมเรามา test กันในทีมนะครับ Giant Power นะครับซึ่งมีตัวละครของเพื่อนเราที่เป็นดาวรุ้งมาด้วยนะครับผมก็อัพเบิลมาเต็มที่แล้วก็คริตามนี้ถูกต้องเป๊ะๆนะครับยังไม่ได้ยัด equip มาแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็มาดูพลังกันแบบดิบๆของดาวรุ้งกันด้วยดีกว่านะครับผมโอเคได้เขามาอยู่ใน turn แรก rotation แรกเลยนะครับก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะ ทำการหลีกเลี่ยงการโจมตีใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็จะมาลองดูว่าเขาจะได้เคาน์เตอร์อะไรไหมนะครับตรงกลางข้างหน้าโดนตีสามทีนะตรงกลางโดนตีเยอะกว่าแต่ว่าโกสี่ไม่แน่นะฮะผมว่าอาจจะดับฟรีเซอร์ไปได้เลยตรงนี้หรือเปล่านะฮะต้องลองดูแล้วกันนะฮะหวังว่าจะดับอะไรไปได้สักตัวหนึ่งช่วยสักหน่อยหนึ่งเออแต่ผมว่าน่าจะให้โกให้ตัวนี้มันตีใส่นี่ด้วยนะแต่ผมก็เชื่อมั่นในพลังของโกซีนะ มีไม้ตายมาก็จะดีนะครับโอ้ โอ้สามล้านสี่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยดู defense อีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ถือว่ายังไม่ใช่คู่ลิงก์ที่ดีอะไรมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ defense จะอยู่ราวๆเกือบเกือบสองแสนกว่าได้ทีเดียวดับเลย ทีเดียวดับดับไปเลยนะครับ <laughs> ชื่ออะไรนะถ้ากูไม่อะไรนะเออชื่ออะไรนะไอตัวเนี้ยไอตัวสีม่วงเนี่ยลืมละไอตัวสีเขียวนี่ทาโกม่าใช่ไหมเออ นะฮะแล้วก็ซาชิมิเอ้ยชิซามินะครับผม อืมส่วนไอตัวสีม่วงตายไปแล้วนะโกสี่เรานะครับจะไหวไหมนะอืมโดนอะไรไหมไม้ตายจากฟรีเซอร์นะครับเคาน์เตอร์ได้เหมือนกันนะครับทีมเคาน์เตอร์ไม้ตายนะครับนี่ ทีมเคาน์เตอร์นะครับผมแหมไม่เคาน์เตอร์ตรงข้างหน้ามาเคาน์เตอร์ตรงกลางนะครับแต่โกสี่นี่เป็นแค่ระดับอ่าเท่าไหร่เองนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสองล้านแปดนะครับของผม อืมนะฮะอือนะฮะเอออืม <laughs> ให้แรงนะครับแรงครับแรงสะใจอะไรก็ชอบนะใครๆก็ชอบนะแบบนี้นะโคตรเดือดนะครับส่วนทีมก็สบายนะครับผมสบายนะครับมีโกโกฮังตัวนี้นะครับที่ถ้าใส่ใจนี้ power ไปสี่ตัวก็จะลด damage ที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแหมมาดู stat ตรงนี้แทนนะครับรู้สึกครึ้มใจมากกว่าแล้วก็ได้เล่นโกสี่ full power สักทีนะจะมีประโยชน์อะไรไหมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ใช้ใช้มันไปแล้วกัน <laughs> โกฮังล้านเจ็ดนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลด damage ที่ได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองล้านเก้านะครับผมแล้วก็ buff เพื่อนไปด้วยเมื่อกี้นี้เลยตีแรงนะครับ น่าพอใจมากๆนะครับผม อู้สองล้านเก้าจากโกสี่ full power นะครับอืมเอาเรื่องนะครับเยี่ยมเลยนะฮะนี่ผมน่าจะใส่ equip ให้เขาเพิ่มอีกนะผมรู้สึกว่าเดือดเลยนะอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีเคาน์เตอร์ไม้ตายเลยนะเสียดายที่ defense มันน้อยไปหน่อยโอเคเรามาอยู่ใน rotation นี้ again นะครับผมให้เขายืนตรงกลางแล้วกันนะครับน่าจะมีลิงก์อะไรที่มันดีขึ้นไหม defense ดาวลุงอยู่ที่แสนห้านะครับถ้าเกิดหลังยิงไม้ตายไปแล้วจะอยู่ที่เราสองแสน กว่าๆนะครับสองแสนสองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะถ้ายัด equip อะไรเพิ่มอีกหน่อยนึงก็จะยิ่งโหดยิ่งเดือดนะครับผมนะให้เขายืนข้างหน้าไปเลยละกัน มีคีย์สี่มาให้ก็ดีอย่างนี้นั่นเอง ลิงก์กับโกสี่ได้ถึงสี่ลิงก์ทีเดียวนะมีทั้ง จี ที Super Saiyan นะครับผมนะเสียดายไม่มี Saiyan Raw นะครับนี่แต่โกสี่นี่ได้ครบเลยนะโกสี่นี่จะเดือดมากๆนะครับใน turn นี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้หมดนะฮะน่าจะผ่านได้แบบ no item แบบง่ายๆเลยด้วยซ้ำนะแต่เดี๋ยวผมจะต้องไปลอง test ใน live stream อีกครั้งสำหรับอ่า no item ด่านฟิวชั่นนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้ description ด้วยนะครับผมเข้ามากดไลค์กันเยอะๆได้เลยนะครับเข้ามาตามแฟนเพจเผื่อไป live stream ใน Facebook กันบ้างนะเออผมว่าอาจจะลงเข้าไปมีมรีวิวเข้าไปพูดคุยอะไรที่มันเป็นแบบ ชิลๆกว่านี้ใน Facebook กันนะครับผมฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจกันได้นะครับผมโอเคมาอยู่ในนี้นะครับผมสี่ลิงก์กับเจ้าตัวนี้นะถ้ายืนตรงกลางล่ะก็ยังสี่ลิงก์เหมือนกันอืมงั้นก็ยืนข้างหน้าไปของผมแสนหนึ่งนะครับ ว้าว <laughs> เยี่ยมไปเลยนะครับ แล้วยังมีเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ราวแสนหกถ้าเกิดยืน ตรงกลางนะครับผมโอเคถ้าเกิดว่ายิงไม้ตายไปแล้วเนี่ยก็จะยิงเพิ่มขึ้นมาเป็นแสนหกแสนเจ็ดอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้เจ้านี่ยืนข้างหน้าไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเคาน์เตอร์ไม้ตายได้เช่นกันนะ โอเค แล้วก็ ผมว่าจัดการฮิตโต้ไปก่อนเลยดีกว่า ส่วนโกฮังนี่แบบสบายใจเฉิบนะครับ เล่นได้แบบชิวๆ ชิวๆ ถ้าเกิดว่าเจ้าฮิตโตตายก็ตีคาเบะต่อไปเลยดีแล้ว ไม้ตายมานะมีสิทธิ์เคาน์เตอร์นะครับผมทีมเคาน์เตอร์ไม้ตายนะครับนี่สี่แสนห้าฮิตโต้เผลอตายตั้งแต่ตรงนี้นะครับ โดนอีกสองล้านหก เป็นทีมเคาน์เตอร์เดือดๆนะ แล้วมันเคาน์เตอร์กันเท่ด้วยนะครับ รอบนี้นะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับโดนสีแดงตีอู้ไม่เข้าเลยสองล้านเก้านะครับว้าว โอ้ชอบฮะผมชอบนะ นี่ยังไม่ได้กด Active Skill นะ อย่าลืมนะฮะอืม Active Skill นี่ทำให้บวกเดือดขึ้นมาอย่างนี้อีก ฮิตโตตายอย่างไวนะครับ ไม้ตายมาแล้วจากคาเบสีเขียว เคาน์เตอร์ bitch <laughs> นี่ครับเจ็ดแสนหกเข้าทุกสีด้วยนะ เยี่ยมนะครับ ทีมเคาน์เตอร์ไม้ตายที่โคตรเดือดนะครับผม โกฮัง stun ไปแล้วไงครับ ไม่มีประโยชน์ โอ้โห ไม่มีใครตีเข้าเลยนะ ทีมนี้แบบเดือดมาก โกสี่ full power เป็นไงดูดีนะจริงๆ เสียดายนะครับที่น่าจะมี defense เยอะกว่านี้นะ เพราะว่าตีได้ถึงเยอะมากเลยนะ ผมยังไม่ได้ฟาร์มลิงก์เท่าไหร่ด้วยนะ ยังอยู่ในระดับกลางๆเดี๋ยวผมจะยัด Equip Defense ให้เขาเพิ่มดีกว่านะ ดูเป็นสิ่งจำเป็นเหลือเกินนะ Critical นี่อยู่ในระดับดีแล้วนะ อืม ไม่มีหลบไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องหลบหรอก อืม นะ <laughs> เล่นกันไปนะครับ ดาวลุงนี่ โอ้โห เดือดมาก เดือดสุดๆเลย อ่า อยู่ในแบบนี้ดีแล้วดีมากๆหรือเปล่านะ อืม อยากให้โกคูสี่ได้ เอ่อ ไม้ตายใหญ่นะแต่เสียดาย เหลือสีเขียวนิดนึง เอามาตีใส่อันนี้ละกัน โอ้ เป็นทีมที่ no item แบบเรียกได้ว่าเลือดไม่ลดเลยดีกว่านะ เออทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันมันเดือดจัดเลยนะทีมนี้ เดี๋ยวต้องมาดูว่าด่านสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับผม ส่วนเกมยาวผม test ไว้แล้วนะครับผมใน live stream นะครับผมก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูกันได้นะ คลิปนี้เราจะไม่รีวิวให้มันยืดยาวมากนะเราจะเข้าน้ำน้ำเนื้อเนื้อเน้นๆไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะไปโฟกัสกับเรื่องของ การทำคลิป สิบ อันดับให้เสร็จเร็วๆ <laughs> หลายๆคนก็รอนะครับผมรอคอยอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบ ปั่นกันนิดนึงนะฮะ ต้องรีบปั่นแรงพลังในการทำคลิปนะฮะ <laughs> เคาน์เตอร์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับโกสี่ตัวนี้ โอ้โห ไม่เคาน์เตอร์โดนสามแสนนะ <laughs> โอเคแสนเก้ายังพอให้อภัยได้นะ ยังพอให้อภัยได้อ่าฮะ โดนสีม่วงตีมาแล้วไงนะครับ I don't care นะครับ นี่ให้มายืนข้างหน้าไปเลยนะฮะ ยืนข้างหน้าไปเลยยืนข้างหน้าไปเลย เก็บลูกแก้วสีแดงหน่อย มันจะถึงด่านสุดท้ายอยู่แล้วนะ ยังไม่ Dokkan Mode ยังไม่กระเตื้องเลย โอเค โดนตีก่อนก็จะแรงอยู่นะฮะ แต่ตีได้ถึงสองล้านเก้านะครับตัวผม อือหือ ไปเลย ตายนะครับตีเข้าทุกสี่อย่างเดือดนะเรียบร้อยนะไป stage สุดท้ายกันโกคูแบล็กแอนซามาสุนะครับผมก็อาจจะต้องใช้บริการของโกฮังซะหน่อยละมั้งนะครับผมก็ยืนดักหน้าไปเลยละกัน แล้วก็ทำการ stun ซามาสละกันนะครับผมคิดว่าน่าจะ stun ซามาสไปก่อนดีกว่า แล้วก็ทุกคนจัดการรุมซามาสเป็นยังไงนะครับผมโกคูสี่ก็ตีซามาสไปด้วย โอเค มีลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากโกฮังนะครับ ถือว่าสบายนะครับ ทีมนี้แบบมีความหลากหลาย ถ้าเกิดว่าโกฮังและบาดักได้รับการ awaken ไปต่อ ผมว่าจะต้องเดือดมากๆแน่นอนนะครับ โกฮังนี่น่าจะแบบอาจจะแบบได้ถึง ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยกับ สาม เพื่อน อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นแบบ great chance to stun สอง turn เลยโอ้โหฝึกเวอร์เวอร์ไปเวอร์ไป คิดเยอะไป โลภมากไปเลยโลภมากไปหน่อยนี่นะตีไม่เข้าแน่นอนนะครับผมไม่มีใครตีเข้าส่วนไม้ตายเนี่ยไม่เห็นมาเลยวะเดี๋ยวต้องมาให้โกซีกู มานั่งแบบลุ้นลุ้นเคาน์เตอร์ไม้ตายนะโอ้โหสองล้านแปดมาแล้วไม้ตาย สีฟ้าเคาน์เตอร์ไหมโกโก้ไปเคาน์เตอร์นะสองแสนโอ้โห แต่ก็ไหวอยู่ไหวอยู่ ยังไหวอยู่นะครับ เรายังถึกได้อยู่ โอเคอ่าสีเขียวเดี๋ยวเราให้เจ้า โกสี่ฟูพาวนะครับที่ defense drop ลงมาพอสมควรนะเออเอาเอานี่ดีกว่า <laughs> เอานี่ดีกว่านะเอาพวกที่เขาแสนขึ้นดีกว่านะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะเออ โอ้แต่สีม่วงข้างหลังเยอะนะไม่ไหวนะ ผมว่าต้องเอาแบบนี้นะครับ นี่ก็อาจจะต้องทิ้งเจ้านี่ไปหน่อยนึง โอเค นะครับ จัดการซามาสให้ได้แล้วกันนะฮะ นั่นคือเป้าหมายของเรา ส่วน โอเคโกสี่ไม่น่าจะโดนไม้ตายจากแบล็กแล้วนะ เมื่อกี้นี้ไม้ตายไปแล้วนะ ที่สำคัญคือซามาสมากกว่า แต่ defense ก็ดันด้อยลงตามพลังที่มีนะครับ อืม ก็เลยจะดับๆลงหน่อยนึงนะ แต่ไม่เป็นไรนะ พอไหวอยู่ สามล้านหนึ่งนะครับ อืม เยี่ยมมาก เป็นท่าที่สวยสุดๆนะ แต่เราเหมือนจะไม่ได้ใช้ Active Skill กันง่ายๆนะ เพราะทีมมันเดือดจัดๆนะครับ แต่น่าจะได้ใช้ในการเล่นของ พวกประมาณ Extreme Super Battle Road นะครับ น่าจะมีประโยชน์แน่ๆ น่าจะได้ใช้นะครับ โอเค ยังเดือดกันต่อไป โอเคโอ้ได้ใช้แล้วพอดีนะครับ เราจะได้เห็นแบบเต็มๆเลยครับ debuff ศัตรูด้วยนะครับ
まったくお前にはがっかりしたで。
อือหือนี่นะครับผมน้องลิง
もうちょっとやるかと思ったのによ。
ของเรานะครับโอ้รับการโจมตีไปถึงแล้วเหรอเนี่ย เยี่ยมเลยนะครับ แบบนี้ได้เห็นแบบพลังของดาวรุ้งด้วยนะครับผมอย่างนี้ก็ไม่ต้องไป test ในด่านยาวนะครับ เห็นแบบจังๆไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็ให้ยืนข้างหน้าไปเลยแบบไม่มีสาเหตุอะไรทั้งนั้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องคิดมากหรือเปล่า อืม โกฮังก็อาจจะไหวแต่ว่า defense นี่ดีดมาถึง สองแสน นะครับ ถ้าเกิดว่ายิงไม้ตายก็จะอยู่ที่ราวๆ สองแสนห้าถึง สองแสนหก นะครับผมประมาณนี้นะ อาจจะ สองแสนหก ได้นะฮะ อืม ซึ่งก็น่าจะเพียงพอไหมและเพียงพอในการแทงทุกอย่างได้ในเกมนี้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ต้องมารอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับ มีเคาน์เตอร์ไม้ตายนะครับ เพราะนั้นเราก็รอลุ้นกันได้เลย ว่าเขาจะเคาน์เตอร์หรือเปล่านะครับ บาดักจะสามารถเก็บลูกแก้วเป็นคอนหมดทันไหมใหม่นะครับ ถ้ามีไม้ตายมาก็บันเทิงหน่อยนึงนะฮะ ไม่มีนะครับสามล้านเก้านะครับผม โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตีได้ถึงสามล้านเก้าแต่ก็กด Active Skill แล้ว debuff ศัตรู Attack Defense ลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อืมผมว่า <laughs> ดีนะครับ ดี โอเค ไม้ตายมานะครับ คงยังไม่เป็นไรนะครับ ต่อให้ไม่เคาน์เตอร์ก็ตามที นั่นแหละครับผม นั่นแหละครับเพราะโดน debuff ไปแล้วนะครับ อย่างโหดเลยนะฮะ ไม่เคาน์เตอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ได้เห็นครบเลยนะทุกอย่างเลยครับสำหรับ run นี้นะครับ การเล่นครั้งนี้นะฮะ ทีมนี่ก็แบบนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับ บาดักกับโกฮังเนี่ย ผมว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวได้ Awaken นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวมี Awaken นะไซยาเดนี่ไม่แน่นะครับ รอกันไว้เลยนะฮะ กลิ่นมันแรงนะครับ กลิ่นมันแรงนะแซงทางโค้งนะฮะ โอเค ให้โกสี่เรานะครับผมทำการยิง Active Skill นะครับ มีครบเครื่องนะมีทุกอย่างเลยนะครับ ทีมนี้เยี่ยมจริงๆ มีทั้งตัวแท้งชั้นดี ตัวเคาน์เตอร์ระดับที่สุดยอดนะครับ ตัวตี critical นะครับ Active Skill ที่เถื่อนๆนะครับผม โอเค มันยังไม่ตายเลยนะ <laughs> น่าจะได้ยิง Dokkan Mode ก่อนส่งท้ายนะครับ ส่งท้ายนะ เป็นการท่าส่งท้าย ว่าจะแรงขนาดไหนครับตัวเรานะ เป็นการจบที่ดีนะ โอ้โดนก่อนเยอะเลยนะฮะสามทีเลย แล้วก็โดนแบบเยอะๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้กด Active Skill ก่อน ศัตรูไม่ได้รับการ debuff นะครับ ก็แอบเสี่ยงๆนิดนึงนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดมันไม้ตายมาเราอาจจะได้สวนหรืออาจจะไม่ได้สวนก็ได้ ตั้งต้นอยู่ที่สองล้านแปดนะครับผมราวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ฝักผีฝักไข่ฝักไข่ได้ดีนะครับ เก่งมากๆ คือ beyond แต่ถามว่าอันดับหนึ่งไหมผมยังให้โกฮังนะครับ พูดตรงๆเลยนะโกฮัง Ultimate เขียว ถ้าเกิดนับเฉพาะความสามารถส่วนตัวแล้วนะ พูดถึงนะฮะ แต่ทีมที่น่าเล่นกว่ายังไงก็เป็นของโกชิต้านะครับ ดีกว่าเยอะนะครับ ทีมมันเดือดๆเลย และนี่ก็คือการ test Super Saiyan โฟร์ Gogeta นะครับ ผมเรียกว่า No Item Run ครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะแสดงให้หลายๆคนเห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่า Gogeta สี่เนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้สนุกนะครับ และทีมก็มีความพลิกแพลงแต่คุณต้องเปิดตู้ Super Dragon Ball Hero มานะครับ ไม่งั้นคุณก็อาจจะมีความขัดแหว่งของทีมหน่อย แต่ก็ยังสามารถใส่ทีม Shadow Dragon มาเสริมได้ ใส่โกสี่เบสี่ใส่เจ้ามังกรอ่านูวาเชนรอน ปากเบิร์นได้ทั้งสองตัวตัวเก่าตัวใหม่ ตัวเก่าก็ซับตัวใหม่ก็ซับนะครับ เพราะฉะนั้นดีก็ทั้ง สอง ตัวก็ใส่ได้ เล่นในทีม Shadow Dragon Saga ได้ ส่วนคู่ลิงก์ที่ดีที่สุด ผมก็ยังยกให้เป็นโกจิต้าสีแดงนะครับโกจิต้าห้าปีนั่นเองนะครับ ก็ลองไปรอลุ้นกันใน live stream แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเล่น No Item Run ให้ผ่านนะครับผมแต่อาจจะเป็นวันไหนก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกที เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับ กระดิ่งไว้จะได้เห็นคลิปทุกครั้งที่ผมลงไว้นะครับ ทันทีที่ผม live stream ทุกคนก็จะได้เห็นนะไม่งั้นก็จะมาช้านะครับ หลายคนก็บอกมาช้าทุกทีนะ โอเคสำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ผม subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสภาพตู้โกจิต้าสี่ของคุณนะครับ จะกดหรือเปล่านะครับ ผมโปรโมชั่นเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมเช็คลิงก์ใต้ description ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ